สวัสดีครับ อังคารที่ 11 เวลา 4 โมง 9 นาฬิกานะครับ เรามาดูจุดตรวจเลยครับว่าจุดตรวจอะไรครับ ขอเยี่ยมชมหน่อยแล้วกันพี่ โทษทีครับ จุดตรวจอะไรครับ จุดตรวจอะไรครับ
เป็นการรณรงค์ ป้องกัน ในช่วง เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับ7 วันอันตรายช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ครับ
เดี๋ยวผมขอเยี่ยมชมหน่อยนะพี่
ลดการลดอุบัติเหตุครับ
ครับ หน้าด่านนะครับตรวจสอบวินัยจราจรและอาชญากรรมป้องกันการขับรถนะครับ ร้อยตำรวจเอก ชิด ตาม ป้ายเลยนะครับท่านเป็นผู้คุมด่านใช่ไหม ผู้คุมด่าน
กองอยู่ นี่ผมเป็นสารวัตร ก็ป้องกันรถอุบัติเหตุครับเกี่ยวกับป้องกันรถอุบัติเหตุตามท้องถนน
ป้าย150 เมตร
ก็เป็นตอนนี้เราไม่ได้ตั้งเป็นจุดตรวจค้นนะครับเป็นการจุดการตรวจขันในการจราจร
ใช่ครับ มันต้องมีป้ายบอกข้างล่างครับ เแล้วผมเยี่ยมชมอยู่
ครับผม
ป้ายมีแค่นี้ครับกลวยวางแค่นี้นะพี่ แล้วก็มี กลวยแค่นี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นาย
สวัสดี
สวัสดีครับพี่
ไปไหนอ่ะ
มาจากกระโดดดำเถื่อนครับ
ฮะ เอามาตรวจด่านเหรอ
ครับผมมาดูครับไม่ได้ตรวจครับ
ฮะ
มาดูเฉยๆผมไม่ได้มาตรวจผมไม่มีหน้าที่
เดี๋ยวมีอะไรแนะนำสารวัตร
ได้ครับ ผู้คุมด่าน
นี่
ท่านใช่ไหมอ๋อโอเคครับ สวัสดีครับ ครับควบคุมด่านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ควบคุมด่านใช่ไหมครับพี่ โอเคครับผมไม่ได้ดูตามป้ายไง เนี่ยดูชื่อครับตรงนะครับครับครับตรงครับผมเห็นแล้วครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
มีอะไรให้ผมชี้แนะก็ ชี้แนะได้นะครับแนะนำได้ แล้วอุบัติเหตุช่วยกัน
ครับครับ
เพราะอุบัติเหตุเกิดเยอะ
คำนี้ใช่คำเลยครับไม่ต้องกลัว
ครับผมครับผมครับ
ครับ วิ่งมาจาก น่าจะเป็นเลียบทางด่วนแหละเส้นนี้บางนา
นะมีอะไรบ้างครับ
ไม่มีที่อากรรมกับทำที่วิลีผมใช่ครับ
นี่แจ็คได้ล้อป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
ล้อ
ผม
ที่กล้า นี่เราผอมลงป่ะ
อ๋อพี่แจ็คก็อยู่ผมมาน้องพี่แจ็ค
อ๋อ
ครับพี่แจ็คไปจังหวัด พอออกจากได้ตำรวจมาก่อนแสดงมาก็เจอด่านเลยนะครับ แล้วเนี่ยป้าย 150 เมตรเขาบอกว่าไม่มี เป็นกฎขันวินัยจราจร แค่นี้นะครับดูก่อนนะครับ อันนี้สมุดรายชื่อใช่ไหมพี่อันนี้สมุดรายชื่อ
อะไรนะครับ
นี่สมุดรายชื่อใช่ไหม
ไม่ใช่มันเป็นสมุดไอ้ตรวจที่ว่าระดับ ผู้บังคับบัญชามาตรวจนะ
อ๋อครับ
ผมตามมาแล้ว ครับตอนนั้น
ครับขอบคุณมากครับพี่ เราช่วยกันดูนะพี่เราไม่มีอะไรกันนะ
ครับผมตั้งใจทำงานครับ
ใช่พี่ถ้าพี่ทำดีพี่ทำเลยครับพี่ไม่ต้องกลัว
ลดอุบัติเหตุนะประชาต้องงาน
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่7 วันอันตรายใช่ครับอันนี้ใช่อันนี้เห็นด้วยครับ ผิดที่จับเลยพี่ไม่ต้องกลัวพี่ ผมเพื่อสิ่งแล้วตำรวจทำความดีครับ ถ้าเล็กๆน้อยๆก็ตักเตือน
ก็ว่ากล่าวกันไป
ได้พี่ก็
ช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีเนาะก็อันไหนที่มันว่ากล่าวได้เพราะ
ได้ผมบอก นิดๆหน่อยๆนะ
กฎหมายจราจรอ่ะเขาให้เป็นว่ามีการว่ากล่าวได้ก็ถือว่าเป็นการลงโทษเนาะ
ใช่ ครับอันนี้สน.บางชันใช่ไหม
ได้ครับ
ครับผม
เราต้องใช้ อะไรเขาเรียกอะไรมนุษยธรรม
ใช่ครับ ผมลองคุยดีครับเวลาคอมเมนต์ขอให้สุภาพนะพี่ บอกน้องเขาหน่อยบอกว่าเวลาใครคอมเมนต์อะไรขอให้สุภาพสุภาพหน่อย อันนี้เอาไปสั่งอย่างเดียวใช่ไหมพี่
เอามาสั่งครับ หน้าหลัง
อันนี้นะ อันนี้แผ่นป้าย แล้วก็อย่ามาใส่กัน อันนี้ใกล้ถึงชั่วโมงอยู่กี่ชั่วโมงครับพี่ เที่ยง เป็นวันแรกนี่เป็นวันแรกใช่ไหม
7 วันอันตรายวันแรกตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่17ครับผม7 วันอันตราย ทางบชน.ได้กำหนดไว้ วันนี้เป็นจุดกวดขันวินัยการจราจร ไม่ได้เป็นจุดวอ43ไม่ได้จุดตรวจไม่ได้จุดตรวจ แต่ก็มีการสอนบัตรผู้บังคับนะครับถูกต้อง
ถ้ารถติดแถวนี้เราจะระบายออกเลย
สบายครับ เพราะให้ มีผลกระทบกระเทือนกับการจราจรของประชาชนน้อยที่สุดครับผมถ้ามันมากเราก็ต้องปล่อยฟรีไป ปล่อยให้โฟไป
ตรงนี้ใครที่จะผ่านมาเส้นนี้นะครับเตรียมอุปกรณ์หมวกกันน็อกเอกสารอะไรครบนะครับพรุ่งนี้7 วันอันตราย ในกรณี ไม่ใส่ป้ายเราก็ถ่ายรูปคู่กับรถใช่ไหม
ถ่ายไว้ก็ดี ป้องกันเนาะ ใส่ป้ายมันก็ ดูแล้วมัน ล่อแหลมนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับใช่ไหมไม่มีป้ายทะเบียน วันนี้มากี่นายครับ
ตั้ง ตามแผน
นาย7 นายป่ะ
ไม่ถึง กำลังน้อยครับอยู่นี้
เหมือนกับเราน้อย
7 นาย กำลังน้อยครับเราพอการโยกย้ายมา
ปกติมันต้องประมาณ10 นายกว่า11 นายใช่ไหม
กำลังเรามีผัดต่อผัดมีแค่นี้ครับ เราก็ ทำงานข้ามความอะไรข้ามความขาดแคลนแต่ให้ ประสิทธิภาพสูงสุดเลยครับตั้งใจทำงานครับ
อันนี้ไม่ใส่ป้ายนะครับต้องโดน ก็ทำอะไรก็ได้ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เยี่ยมชมเฉยๆ เราช่วยกันนะพี่
ดีครับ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 
รถเยอะครับรถติดยาว ผู้ควบคุมด่านนะครับมีอะไรบ้างครับ ผมออกจากไฟแดงมาก็เจอเลยนะครับ เดี๋ยวโค้งมา เลียบด่วนมาก็เจอเลย พอออกจากไฟแดงมาปุ๊บข้ามไฟแดงมาเจอเลยเลี้ยวโค้งมา น่าจะเป็นเลียบด่วน เข้ามอเตอร์เวย์บางนาอะไรทุกอย่างนะครับ มาปุ๊บเจอเลย มันจะป้ายหยุดตรวจ มาตรวจกวดขันวินัยจราจรแต่ไม่มีป้าย150 เมตรนะเจอป้ายหยุดตรวจ มาปุ๊บที่มาผ่านมาปุ๊บเจอกลวย เป็น7 วันอันตราย ออกใบสั่งอย่างเดียวนะครับอันนี้ออกใบสั่งอย่างเดียวครับ ถ้าคดีเล็กๆน้อยๆว่ากันกันเองครับ บอก เน้นออกใบสั่งอย่างเดียวครับ ไม่มีปรับข้างนอกครับปรับ ใบสั่งอย่างเดียว ตำรวจประมาณ3 นาย 7 นาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10 นายได้ครับ รถติดอยู่ที่รถติด จราจรคือเน้นป้ายทะเบียนไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ใส่ กระจกไม่ใส่อุปกรณ์ถูกควบนะครับ หมวกกันน็อกกับป้ายทะเบียนนี่ต้องใส่นะครับต้องพร้อมนะครับเข้ามาเส้นนี้ มีช่วงตรวจกวดขันวินัยจราจร มันแค่นี้นะครับพอดีผมจะไปส่งของต่อ ขอบคุณมาก ครับที่ติดตามรับชม ครับ